คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชคเลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกทุกวันนะครับ พบเจอกันเป็นประจำนะครับท่านผู้ชมคัดสรรใหม่สดทุกวันนะครับ มาสรุปเลขงวดวันที่หนึ่งตุลาหกสี่นะครับหลายสำนักหลายอาจารย์นะครับที่ให้ถูกให้แม่น ดีใจกับท่านผู้ชมด้วยนะครับที่ถูกหวยงวดนี้กันนะครับ งวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับท่านผู้ชม งวดวันที่สิบหกจะถึงนี้ก็รวยๆเฮงๆหมานๆกันทุกทุกท่านทุกทุกคนนะครับ งวดนี้นะครับ อาจารย์โกยนะครับบ้านไร่นะครับก็ให้ถูกมานะครับบนนะครับเจ็ดหนึ่งนะครับเจ็ดหนึ่งนะครับอาจารย์โกยบ้านไร่นะครับงวดหน้าก็ติดตามกันต่อนะครับ ดุยพลันนะครับก็ให้ถูกนะครับงวดนี้นะครับแปดสามนะครับแปดสามนะครับตรงๆเลยนะครับแปดสามนะครับ ขุนพันธ์นำโชคนะครับ ให้ถูกนะครับ เจ็ดหนึ่งนะครับหวยซองขุนพันธ์นำโชคนะครับงวดหน้าก็นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงต่อกันนะครับ ขุนพันธ์นำโชคนะครับ เก่งจริงนะครับเจ้าแม่ทองมานะครับก็ให้ถูกนะครับ แปดสามนะครับล่างนะครับแปดสามนะครับเก่งจริงเจ้าแม่ทองมานะครับ หรือลั่นสนั่นเมืองนะครับ หรือลั่นสนั่นเมืองนะครับก็ให้ถูกนะครับแปดสามนะครับแปดสามนะครับหรือลั่นสนั่นเมืองนะครับงวดหน้าก็นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันต่อนะครับหรือลั่นสนั่นเมืองนะครับ สวนแตงนะครับสวนแตงงวดนี้ก็ให้ถูกนะครับแปดสามนะครับแปดสามนะครับสวนแตงนะครับงวดหน้าก็ติดตามกันต่อนะครับท่านผู้ชม งวดนี้เลขพิเศษก็ให้ถูกนะครับบนนะครับเจ็ดหนึ่งนะครับเจ็ดหนึ่งนะครับเลขพิเศษนะครับงวดหน้าติดตามกันต่อนะครับ หวยซองนะครับนิตยสารเงินล้านนะครับก็ให้ถูกนะครับเจ็ดหนึ่งนะครับเจ็ดหนึ่งนะครับ หวยซองนะครับเลขนำโชคนะครับให้ถูกนะครับ ให้หลักสิบนะครับเจ็ดหนึ่งนะครับเจ็ดหนึ่งนะครับ เลขนำโชคนะครับ หวยซองเลขดารานะครับบนนะครับให้ถูกนะครับเจ็ดหนึ่งนะครับเจ็ดหนึ่งนะครับข้างล่างนะครับให้กลับนะครับให้สามแปดนะครับงวดหน้าก็ติดตามกันต่อเลยนะครับเลขดาราหวยซองนะครับ หวยซองตลับเลขนะครับก็ให้ถูกนะครับแปดสามนะครับท่านผู้ชมแปดสามนะครับเปิดตลับเลขนะครับ ล็อกพารวยนะครับงวดนี้ให้ถูกนะครับล็อกแปดนะครับแปดสามนะครับแปดสามนะครับ หวยซองล็อกพารวยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับท่านผู้ชม ติดตามกันต่อนะครับงวดวันที่สิบหกตุลาหกสี่นี้นะครับสุดท้ายท้ายสุดนะครับโชคดีมีโชคร่ำรวยร่ำรวยนะครับเฮงเฮงหมันหมันงวดวันที่สิบหกทุกทุกท่านทุกทุกคนกราบสวัสดีครับ